สวัสดีครับ คือพอดีผมไปซื้อไอ้เครื่อง spot welding เขาเรียกอะไร spot welding spot welding อะไรเนี่ยครับ ที่เอามาใช้กับเชื่อมจุดแบตเนี่ยครับ มาจาก Lazada แล้วผมเอามาลองต่อแล้ว ทดลองใช้ดูผมว่ามันโอเคนะ เลยมาแนะนำว่า เฮ้ย ราคา สี่ร้อย กว่าบาทเนี่ย มัน มันดีนะ มันไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ผมก็ เดี๋ยวจะมาทดลอง ทดสอบให้ดูนะครับ แล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ไปซื้อกันเองนะครับ จะไม่ซื้อก็ไม่นั่น แต่ผมว่ามันถูกมัน สี่ร้อย กว่าบาท แล้วมันใช้งานได้ดีนะครับ อ่า เนี่ยผมก็ต่อ เขาก็ให้มาหมดนะครับ สายเสยอะไรพวกนี้นะครับ เขา แต่เขาไม่ได้ให้แบตมานะ แบตของผมเอง เขาบอกว่ามันต้องใช้แบต สิบสอง สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์นะครับ อ่า ที่ถ้าเป็นแบตกดตะกั่วก็ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ขั้นต่ำ ยี่สิบห้า ถึง สี่สิบห้า แอมป์นะครับ ก็วิธีต่อก็ดูอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็มาสายสองเส้นนี้ก็มาที่ขา ที่หัวที่เราจะต้องการเอาไว้สปอตนะครับ อันนี้ก็วิ่งเข้าแบต เนี่ยนะครับ ต่อง่ายๆนะครับ แล้วมันก็มีวอลลุ่มให้เรานะครับ เป็นปุ่มกดตัวนี้นะครับ กดไปทีหนึ่ง อันนี้คือระดับที่หนึ่งนะครับ ความแรงระดับที่หนึ่ง กดค้างไว้แป๊บหนึ่ง อ่ะ กดค้างไว้แป๊บหนึ่ง อ่า อันนี้เป็นความแรงระดับที่สองนะครับ กดค้างแป๊บหนึ่ง อ่า นี่ความแรงระดับที่สาม กด อันนี้ความแรงระดับที่สี่ ไฟแดงขึ้นเลย แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง ค้าง มันเป็นปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลย มันใช้ได้นะ เออ
ผมไม่ไม่รู้ว่าจะจะเห็นตอนผมนี่หรือเปล่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนที่ อืม เอางี้แหละนะจะได้เห็นกันไปเลย เห็นเห็นกันไปเลย
เอาผมเริ่มจากที่ระดับที่หนึ่ง ผมก็เพิ่ง เพิ่งได้มาเมื่อกี้แล้วก็มาต่อ ผมก็เริ่มมาลอง เฮ้ย มันใช้ได้นะ นี่ ระดับที่หนึ่ง อยู่เลยนะ ปึ๊กเลยเนี่ย ลำดับที่สอง เฮ้ย เจ๋งอ่ะ นะ ลำดับที่สาม อุ้ยไฟลับเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> ลำดับที่สี่นะครับ มันจะไม่มีเสียง มันจะเป็นไฟสีแดงขึ้น เฮ้ย มันอยู่เลยนะครับ เฮ้ย เห็นไหม ปึ๊กเลยอ่ะ โอเคครับ ดีครับ แนะนำ แนะนำ สี่ร้อยกว่าบาท ไปซื้อมาใช้กันเลย โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ